กาญจนบุรี รองผู้บัญชาการภาค 7 ลงพื้นที่ติดตามโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ ของสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรี ที่ได้นำโครงการผ้าป่าแจ้งเบาะแสข้อมูลผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติดในหมู่บ้านชุมชน เพื่อนำไปใช้เป็นต้นแบบการแก้ไขปัญหายาเสพติดกับชุมชนอื่นๆ ทั่วประเทศ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่ห้องประชุมโรงเรียนบ้านใหม่พัฒนา หมู่ที่ 7 ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี พลตำรวจตรี วรายุทธ สุขวัฒน์ รองผู้บัญชาการภาค 7 พร้อมด้วยพันตำรวจเอกกฤตชัย ทองอยู่ รองผู้บังคับการภูธรจังหวัดกาญจนบุรี เดินทางมาติดตามโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ ประจำปีงบประมาณ 2566 ของสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรี โดยมีพันตำรวจเอกธนกร รอดเรือง ผู้กำกับสถานีตำรวจสังขละบุรี พันตำรวจโท มนต์ชัย กองแก้ว สารวัตรงานป้องกันปราบปราม สภ.สังขละบุรี พันตำรวจโท อำนวย ศรีสงคราม สารวัตรงานสืบสวน สภ.สังขละบุรี ผู้นำชุมชน เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านใหม่พัฒนา ครู อสม. คณะกรรมการหมู่บ้านชาวบ้าน และผู้เข้าร่วมโครงการให้การต้อนรับ สถานีตำรวจภูธรสังขละบุรี ได้รับมอบหมายจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ให้ดำเนินโครงการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในชุมชน โดยเสริมสร้างให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็ง เข้าใจ และรับรู้ถึงพิษภัยที่เกิดขึ้นจากยาเสพติด ที่มีผลกระทบต่อตนเอง ในปัจจุบันที่ถือว่าผู้เสพคือผู้ป่วย เป็นโรคสมองติดยา และเป็นภัยต่อสุขภาพ ที่สำคัญส่งผลกระทบถึงความมั่นคงของประเทศ อย่างไรก็ตาม ปัญหาการติดยาเสพติดเป็นปัญหาที่มีความซับซ้อน มีความสัมพันธ์กับปัญหาอื่นๆ เช่น ปัญหาสังคม เศรษฐกิจ การศึกษา ซึ่งเป็นทั้งปัจจัยสาเหตุและผลกระทบที่เกิดแบบองค์รวม หาสาเหตุที่แท้จริงเพื่อการแก้ไขปัญหาอย่างรอบด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมิติด้านสังคม แต่การดำเนินการที่ผ่านมา พบว่าผู้เสพที่ผ่านกระบวนการบำบัด ขาดภูมิคุ้มกันทางใจ ขาดความรู้ และทักษะในการประกอบอาชีพ จึงกลับไปใช้ยาเสพติดซ้ำอีก ดังนั้น เพื่อให้ผู้ผ่านการบำบัดสามารถกลับมาดำเนินชีวิต และอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างสงบสุข เพื่อนำไปสู่ชุมชนเข้มแข็ง การบำบัดโดยชุมชนมีส่วนร่วม เพื่อนำไปสู่ชุมชนเข้มแข็งแบบยั่งยืนและครบวงจร ในการดูแลผู้ใช้ยาเสพติด ให้เกิดการบำบัดฟื้นฟูที่ใกล้บ้านหรือภายในชุมชนอย่างต่อเนื่อง ภายใต้ทิศทางการเปลี่ยนแปลงในระดับสากล ให้เป็นไปตามหลักการสาธารณสุขและหลักสิทธิมนุษยชน เริ่มตั้งแต่กระบวนการค้นหา คัดกรอง ฟื้นฟู และลดอันตรายจากยาเสพติด อีกทั้งสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ การติดตามดูแล ปัจจุบันมีหลายชุมชนในพื้นที่อำเภอสังขละบุรี โดยเฉพาะบ้านใหม่พัฒนาที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินการบำบัดฟื้นฟูการใช้ยาเสพติด โดยใช้ชุมชนเป็นศูนย์กลางที่สามารถดูแลผู้ใช้ยาเสพติด ภายใต้โครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ ที่สถานีตำรวจภูธรสังขละบุรี ได้ดำเนินงานในห้วงระยะเวลาที่ผ่านมา ทั้งนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ จะได้นำไปเป็นแนวทางปฏิบัติในการดูแลแก้ไขปัญหา ผู้ใช้ยาเสพติดในชุมชนต่างๆ ที่มีปัญหาทั่วประเทศต่อไป ในห้วงระยะเวลาที่ผ่านมา สภ.สังขละบุรี ได้ร่วมกับภาคีเครือข่าย ที่ประกอบด้วย ฝ่ายปกครองอำเภอสังขละบุรี สาธารณสุข ทหาร กอรมน ผู้นำชุมชน สถานศึกษา และภาคประชาชน ในการดำเนินโครงการ โดยเริ่มตั้งแต่ประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อสร้างความเข้าใจในรูปแบบการทำงาน แบบมีส่วนร่วมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง การจัดทำแผนและสร้างการเรียนรู้ และการตัดสินใจร่วมกัน การจัดเวทีประชาคม สะท้อนข้อมูลในชุมชน การสร้างความสัมพันธ์ ความร่วมมือ การลงพื้นที่ชุมชนเพื่อค้นหาผู้ใช้ยาเสพติด การคัดกรอง เพื่อนำเข้าสู่กระบวนการวินิจฉัยทางการแพทย์ เพื่อแบ่งระดับความรุนแรงของผู้เสพ ก่อนเข้าสู่กระบวนการบำบัดพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบบูรณาการ โดยมีการติดตาม ประเมินผล วัดผลความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง ก่อนนำไปสู่ขั้นตอนสุดท้ายเพื่อคืนคนดีสู่สังคม ให้มีคุณภาพชีวิตและมีอาชีพที่มั่นคง ยั่งยืนตามศาสตร์พระราชา โดยนายศักดิ์ ไม่มีนามสกุล ผู้ที่เคยใช้ยาเสพติดที่สมัครใจเข้าร่วมโครงการ จนประสบความสำเร็จ พร้อมด้วยภรรยาได้มาถ่ายทอดประสบการณ์ให้ผู้เข้าร่วมประชุมได้รับฟัง โดยนายศักดิ์ได้เล่าถึงที่มาของการเป็นผู้ใช้ยาเสพติด ว่าเกิดจากเพื่อนที่คบกัน ในช่วงที่ใช้ยาเสพติดแอมเฟตามีน ตนเองไม่ค่อยกล้าเดินทางไปไหนมาไหน เนื่องจากระแวงการตั้งด่านตรวจของเจ้าหน้าที่ ชีวิตช่วงนั้นไม่มีความสุข เนื่องจากมีการทะเลาะกับภรรยาบ่อยครั้ง เนื่องจากมีอารมณ์หงุดหงิด มีปัญหาเรื่องการเงิน ต้องเสียไปกับการซื้อยามาเสพ ญาติพี่น้องห่างเหิน ภายหลังจากได้เข้าร่วมโครงการด้วยความสมัครใจ ทำให้ตนเองและครอบครัวมีความสุขมากขึ้น สุขภาพดีขึ้น เดินทางไปไหน ไม่ต้องระแวงการตั้งด่านของเจ้าหน้าที่ งานที่ทำคือการดูแลสวนทุเรียนให้นายจ้าง ก็มีคุณภาพดีขึ้น นายจ้างเพิ่มเงินเดือนให้ตามคุณภาพงาน ความสัมพันธ์กับญาติดีขึ้น ทุกคนไม่เกิดความระแวง มีความมั่นใจในการอยู่ร่วมกับคนในชุมชนมากขึ้น ในฐานะที่ตนเองเคยผ่านจุดที่แย่ที่สุดในชีวิตจากการใช้ยาเสพติด จึงอยากชวนผู้ที่หลงผิดทุกคนให้เลิกเสพโดยการเข้าร่วมโครงการนี้ ซึ่งมีการดูแลเอาใจใส่และคอยติดตามที่ดี จากทีมแพทย์พยาบาล เจ้าหน้าที่ตำรวจ และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง และถ้าเราตั้งใจที่จะเลิกใช้เวลาเพียงแค่ครั้งเดียว ก็เปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนชีวิต และกลับมาเป็นคนดี เป็นคนใหม่ของครอบครัวได้ ที่สำคัญเป็นการคืนความสุขให้ครอบครัว ให้ญาติพี่น้อง เพื่อนๆและชุมชนที่เราอาศัยอยู่ ด้านนางเอนามสมมุติ ภรรยาของนายศักดิ์เล่าให้ผู้ร่วมประชุมฟังว่า ตอนสามีใช้ยาเสพติด ครอบครัวไม่มีความสุข เนื่องจากมีการทะเลาะเบาะแว้งกันแทบทุกวัน อารมณ์ที่แปรปรวนและหงุดหงิดของสามี นายจ้างเลิกจ้างงาน เนื่องจากสามีหยุดงานบ่อย ทำให้ครอบครัวลำบาก ไม่มีเงินใช้จ่ายในครัวเรือน ที่สำคัญ สภาพจิตใจของลูกทั้ง3คน ที่เห็นพ่อแม่ทะเลาะกัน จนบางครั้งลูกๆก็ขอไปอยู่กับตายาย จนสามีตัดสินใจเข้าร่วมโครงการ และสามารถเลิกใช้ยาเสพติดได้สำเร็จ ทำให้ตนเองรู้สึกเหมือนได้สามีใหม่ ความสุขในครอบครัวกลับมาเป็นเหมือนเดิม เศรษฐกิจในครอบครัวดีขึ้น ลูกๆมีรอยยิ้มและความสุข จึงอยากให้โครงการนี้ดำเนินต่อไป เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ที่ใช้ยาเสพติด ที่ต้องการเลิกการใช้ยาได้เข้าร่วมโครงการ เพื่อชุมชนจะได้สงบสุขและปลอดยาเสพติด ด้านนางสาวอังคณารักวงศ์ครูโรงเรียนบ้านใหม่พัฒนากล่าวในที่ประชุมว่า จากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ ตนเองเห็นว่าเป็นโครงการที่ดี ที่สำคัญ การที่ทุกภาคส่วนในสังคม ตั้งแต่ตำรวจ ทหาร ฝ่ายปกครอง หมอ ครู อสม. และชาวบ้าน ได้ทำงานร่วมกัน เกิดความไว้วางใจจากชาวบ้านและผู้เข้าร่วมโครงการ จนนำไปสู่ความสำเร็จของโครงการในวันนี้ แม้ไม่สามารถจะนำไปสู่การเลิกของทุกคน แต่ถ้าทุกฝ่ายมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง และดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่อง มั่นใจว่าอนาคตบ้านใหม่พัฒนาจะเป็นหมู่บ้านที่ปลอดยาเสพติดได้อย่างแน่นอน พลตำรวจตรีวรายุทธ สุขวัฒน์ รองผู้บัญชาการภาค 7 ได้เปิดเผยที่มาของโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ ของสภ.สังขละบุรี ในครั้งนี้กับผู้สื่อข่าวว่า ภายใต้นโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ที่ต้องการป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติด ซึ่งเป็นปัญหาระดับชาติในปีพ.ศ. 2565 ได้ดำเนินการมาระยะหนึ่ง จนประสบความสำเร็จด้วยดีในปี 2566 ท่านได้มีดำริในการที่จะพัฒนาโครงการให้ยั่งยืนยิ่งขึ้นไป โดยมีรูปแบบและวิธีการที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นการสรรหาข้อมูลข่าวสาร ในเรื่องโครงการผ้าป่าข่าวสาร ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สังขละบุรี และในพื้นที่รับผิดชอบของตำรวจภูธรภาค 7 ได้ดำเนินการเพื่อค้นหาผู้เสพ เพื่อนำเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาต่อไป นอกเหนือจากโครงการการดำเนินการค้นหาผู้เสพขึ้นมาเป็นผู้ป่วย เพื่อเข้าสู่การบำบัดรักษาคืนสู่สังคมแล้ว ในขณะเดียวกัน ข้อมูลข่าวสารที่เราได้รับจากโครงการผ้าป่าข่าวสาร ก็จะถูกนำมาคัดแยกในกลุ่มของผู้ค้ารายย่อย และผู้ค้ารายใหญ่ เพื่อนำไปสู่การปราบปราม จับกุมดำเนินคดีตามกฎหมาย นอกเหนือจากการที่เราจะมาช่วยเหลือประชาชนห่างจากยาเสพติดแล้ว ข่าว News24 กาญจนบุรี ปรีชา ไหลวาริน รายงาน